มีหลักธรรมะสั้นๆนะ ที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้นะ เป็นสิ่งที่พระบรมศาสดาได้ตรัสเอาไว้นะ นะในเรื่องของ ไตรกรรมนะไตรกรรมก็คือกรรมสามประการ ก็คืออกุศลกรรม กุศลกรรมแล้วก็อัพยากตธรรมนะสามประการที่เรียกว่าไตรกรรม นะ ส่วนคำว่าอัพยากตธรรม ก็คือกรรมที่ไม่กล่าวว่าเป็นกุศล นะหรืออกุศลนะจะอยู่ กลางๆนะ ตอนนี้กรรมทั้งหมดเนี่ย นะมันจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะ ประเภทที่หนึ่งก็คือกรรมที่เป็นไป เพื่อมีผล นะแล้วก็เป็นไปเพื่อวัฏฏะ แล้วก็กรรมที่กระทำเพื่อให้สิ้นสุดแห่งวัฏฏะนะ มีอยู่สองประเภท นะส่วนกรรมที่เป็นไปเพื่อมีผลและเป็นไปเพื่อวัฏฏะก็คือกรรมธรรมดาสามัญทั้งหลาย นะ ก็คือ อกุศลกรรมกุศลกรรมและอัพยากตธรรมนั่นแหละ นะ ส่วนกรรมที่กระทำเพื่อให้สิ้นสุดแห่งวัฏฏะนะก็คืออริยมรรค นะ ดังนั้นกรรมเพื่อวัฏฏะ นะมันจะมีวิบากปรากฏ มีวิบากเป็นผล เป็นกรรมธรรมดาสามัญ มันจะมีกิเลสเป็นเหตุที่ทำให้เกิดกรรม และกรรมนั้นก็เกิดวิบาก เมื่อรับวิบากแล้วก็ยังมีกิเลสอย่างอื่นสำหรับจะทำกรรมต่อไปอีก ดังนั้นกรรมที่เป็นไปในวัฏฏะจะเห็นได้ว่าเป็นกรรมที่ยังเนื่องด้วย ด้วยเหตุนะมันกรรมที่เป็นอกุศลหรือกุศลนะก็ล้วนมีมาแต่เหตุ นะเป็นแดนเกิดทั้งนั้น นะเหตุที่เป็นกุศลก็คืออะไรคืออโลภะ อโทสะ แล้วก็อโมหะ นะส่วนเหตุที่เป็นอกุศลก็คือโลภะ คือโทสะ ก็คือโมหะ นะ โลภะ หรืออโลภะ โทสะหรืออโทสะ โมหะหรืออโมหะ นะเป็นความรู้สึกที่ประกอบด้วย เจตนา นะเมื่อมีความรู้สึกที่ประกอบด้วยเจตนาแล้วเนี่ยจึงเป็นเหตุให้เกิดการกระทำนะสิ่งหนึ่งสิ่งใดลงไป นั่นแหละถึงเรียกว่ากรรม นะ ตอนนี้พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมนะถ้าไม่มีเจตนาก็จะไม่เรียกว่ากรรม นะ ดังนั้นสรุปได้ว่าหนึ่ง ถ้าจะดูตัวกรรมนะก็ให้ดูที่เจตนาว่าจะเป็นตัวกรรมชนิดไหนนะเป็นกุศลหรืออกุศล แล้วก็สองดูว่าเป็นกรรม หรือไม่เป็นกรรม นะ คือถ้าไม่มีเจตนาเนี่ยก็ไม่เรียกว่ากรรมนะแต่จะเรียกว่ากิริยา ก็คือการกระทำเหมือนกันนะ ขอให้เข้าใจว่าแม้จะเป็นกิริยามันก็ยังมีผลของกิริยานั้นๆนะตามสมควรแก่กิริยานั้นๆนี่เราเรียกว่าปฏิกิริยานะก็คือปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นเพราะกิริยานั้นๆ นะดังนั้นกรรมจึงคู่กับ วิบากนะเมื่อทำกรรมย่อมมีวิบากกรรมนะส่วนกิริยา จึงคู่กับปฏิกิริยานะเมื่อมีการกระทำโดยกิริยานะก็เกิดปฏิกิริยาก็คือผลนั่นเองนะ ตอนนี้ถ้าจะให้แน่ใจว่าเป็นเจตนาหรือไม่เจตนานะก็ให้ถือหลัก นะ เช่นนี้คือ ถ้าโลภะโทสะโมหะนะเป็นเจตนาแห่ง อกุศลกรรม นะ ถ้าอโลภะ นะอโทสะอโมหะก็เป็นเจตนาแห่ง กุศลกรรม นะ ตอนนั้นคำว่าอโลภะอโทสะอโมหะ ในเหตุนี้จึงหมายถึงไม่ใช่โลภะ ไม่ใช่โทสะไม่ใช่โมหะ นะไม่ได้หมายถึงว่าสิ้นหรือปราศจากโลภะโทสะโมหะ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นนะ มันหมายถึงว่าบุคคลนั้นก็คืออรหันต์เท่านั้น นะคือปราศจากแล้วสิ้นแล้วซึ่งโลภะโทสะโมหะ นะ แต่อโลภะอโทสะอโมหะนั่นยังมีเจตนาแห่งกุศลกรรมอยู่นะ ดังนั้นสรุปเมื่อกล่าวถึงกรรมอกุศล หรือกรรมกุศลก็หมายถึงกรรมที่กระทำนะด้วยเหตุ ที่มีเจตนา จากโลภะ จากโทสะจากโมหะหรือจากอโลภะ อโทสะ และอโมหะนะ ถ้าจะทำไปเพื่อสิ้นกรรม เพื่อมรรคผลเพื่อนิพพานก็ไม่ถือว่าเป็นกรรมนะนั่นการกระทำที่ เป็นกรรม นะก็คือการกระทำที่มาจากสิ่งที่เรียกว่ากิเลส นะส่วนการกระทำที่ไม่เป็นกรรมคือการกระทำที่ไม่มีกิเลสคือเป็นกิริยา และการกระทำที่เป็นไปเพื่อการหลุดพ้น คือสิ่งที่เรียกว่าไม่เป็นทั้งกุศลและอกุศลแต่เป็นไปเพื่อการหลุดพ้นจากกุศลและอกุศลนั้น สิ่งนั้นคืออริยมรรคมีองค์แปดประการนั่นเองนะ นี่คือไตรกรรม นะไตรกรรมนะสิ่งที่เราควรจะนำไป พิจารณาและโยนิโสมนสิการให้ดี นะนี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ